อันนี้ก็บ่คือบ่อยากได้ว่า
เอออันหนึ่งสอง
หักเด้
เออคนที่สาม
แต่ว่า
หาคือก็
ฟังนี่เขามีสีเผาเนาะมีลาว
เก้าอี้เจ้าเสือเจ้าไอ้ยังพุ่นกองเต็มอยู่พุ่นบ่เอาเมื่อบ่
เอาไว้มา
เราหลงเราหลง
กล้วย
โอ้ย
เขมรแต่ว่า
เยอะ
อันนี้คืออย่างเยอะ
เยอะ
คำว่าเยอะเนี่ยต้นกำเนิดของเยอะเนี่ย
เอาว่ามันเยอะหรอกว่า
บ่ละไลบ่ครบเขาก็ว่าเยอะเจ้าน่ะมันลาว
เออก็เพิ่มแต่ของเขาเป็นอย่าง
ลาว
ลาว
เรา
ลาวคือแต่งตัวจังซี่
แต่ว่าเราบ่กันเหมือนเรา
ลาวจะหีดล่ะ
เราจะเห็น
ลาวคักๆ
สรุปเขาเรียกเกย์วัฒนธรรมใช่ไหม
ถูกต้อง
ไอสิ่งที่เราทำเนี่ย สิ่งที่น้องนุ่งทำเนี่ย คือมานานเราจะเจอในส่วนมากอีสานใต้เด้คำว่าเกย์วัฒนธรรมเนี่ยคืออันสิ่งที่เราเห็นคืออย่างลักษณะการแต่งตัว
เออ
เอายืนเอ้ยเอาเผยแพร่นะ
โอ้ยนายคนกูติ
มึงจะตีกูดิเอาอีหลีดิ
อิหยังล่ะว่าอิหยัง
เก อันนี้เขาว่าเกย์วัฒนธรรม
มันมีหลายคนหลายมันนี้
เกย์
นี่มันไปแก้ไปแกล้งล่ะ
เกย์บ่เป็นเกย์บ่
เกย์วัฒนธรรมไม่ใช่กระเทยนะ
กระเทยบ่
สามก็สี่คนความ
มันก็แล้วแต่ถ้าว่าเขาเรียกว่าสื่อเรื่องวัฒนธรรมหนึ่งมาจากการแต่งตัวก่อนดิ
ตำรวจเที่ยวกับว่าว่าเนาะ
สองอย่ามา
อืม
เห็นปะ
อย่ามาแล้วหอมมาแล้วนี่
เออ
โอ้มีแต่ฮอหมาก
เออจะคำเนี่ย
แม่น อย่าไปเกี่ยวเจ้าสิเมื่อบ่ได้
บอ บอแต่ว่า
เจ้าสินอก
บอแต่แต่จะใส่อันปูนหลาย
มึงเอาเอาเกี่ยวแล้วนี่
เออ
ใส่หลายบ่หลายก็สร้างคนบ่เคยเกี่ยวมันก็เมาเด้
เออ
เคยอยู่แต่จะใส่ปูนหลาย
หากแตกหากแต้นเป่าหูเด้อ
มาเห็นให้เรา
เออ
บ่แล้ว
เห็นปะไม่
ขอไปเอาไปเอาตัวเก้าอี้ก่อน
พอเรามาอยู่เนี่ยเราจะเห็นเนี่ยน้องนุ่งสรุปเขาเขารวบเขาว่าเกย์วัฒนธรรมเนาะอีหลาเนาะบางลาเนาะบัดนี้ปุ๊บ
ลาจะได้เว้าไม่เบิ่งเว้าบ่ถูกเลย
อีหลา เออบัดนี้เพราะเขี้ยวหมากย่างตรงมาเลยดิ
ก็ต้องค่อม
ชีวิตบอเดี๋ยวเอาไหมเอาอย่าว่าใส่พี่ขออนุญาต
ปัญญาก็ทำไปที่เจ้า
บอบอ
ย่างจังได
ไปย่างที่บ่ได้เลย
เอ
อันแกล้ง
อย่างยังไงสัน
เอาย่างเอาปกติเขาย่างยังไง
ย่างจังซี่
เออเยี่ยมมากเลย
ย่างเลย
ว่า
อันนี้คือเคี่ยวบางแล้ว
แล้ว
บออันนี้คือ อันนี้คือเขาเรียกว่า pattern มา
ตั้งแต่หวีเล่านั่นก็เป็นหวีแบบโบราณนี่น่ะ
เขาถึงบอกว่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมไง
บายบาย หนังสนุกมาก
ฮัลโหลซีโอเค บายบาย
โอ้ เครื่องปั้นหนัง
อันนี้เขาถ่ายทอดเลยแต่เขาจะเรียกว่ากลุ่มเกย์วัฒนธรรม แต่ว่าสิ่งสิ่งที่เขาว่ากลุ่มเกย์วัฒนธรรมเนี่ย หลายคนอาจจะมอง อันนี้คือบริเกี่ยวว่าเป็นเขมรเนี่ย
อืม
ไม่ได้ว่าเป็นกุย ไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าการแต่งตัวเนี่ยเนาะอันที่เบิ่งว่า ไม่ใช่เขมรเนี่ยกุยไหม
กุยบ่อาบบ่น้ำนะ
สวยบอก็บ่แมน
กุยบ่อาบบ่น้ำนะ
อันนี้ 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 มันจะมีคำว่า
ลาวลาว
เหมือนเยอเยอะบอกเรา
แม่น
เบิ่งผาแล้วก็ผา
อ่าคำว่าเยอเนี่ยคำว่า
เฮ็ดเอา
เสื้อไหมแล้วนี่
เยอะเนี่ย อ่า
ย้อมมะเกลือ
ป้าใส่เสื้อไหม
แมน
แม่นย้อมมะเกลือเลย
ไม่อันนี้ไม่เคยน้อยหน้าใครเลยนะคะคำว่าเยอเนี่ย
อืม
มันจะคาบเกี่ยวคำว่ากวยเนาะแต่ถ้าคนทั่วไปเขาจะเขาเรียกพูดเหยียดคุยเนาะ
อาบน้ำหรือยังครับ
เออ อันนี้คือแบบเอาจริงอ่ะ ลึกนะ
อืม
รถเด่นก็สิตามลง
แล้วน้องลุงที่แต่งตัวอย่างนี้มาอย่างเงี้ยเนี่ย คือแบบรักมาก
แม่น
อ่า ถ้าเปิดใจคือมีคนมองเหยียดไหม
แล้ว
มันมีอยู่แล้วเนาะ
อืมไปสิมองก็สร้างดอกบ่สนใจดอก
เออเอาอีหลีนะ
บ่ได้ไปขอเขามันกิน
เออ
ไอสิ่งที่พูดเนี่ยคือเขามองแบบเอียงจริงๆเข้าใจไหม แต่เขาจะมีกลุ่ม มีรุ่นพี่
โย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 โอ้ย
แต่วันนี้ โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ย ปล่อยที่ไหนนี่
อุ้ยตีปากชุ่มนี่สมบูรณ์
เกือบหลับ
โอ้
แต่กลับมาได้
ไอ้พวกมัน
สุดยอด
โอ้ย
เกือบหลับแต่กลับมาได้
โอ้ยสารคดีอยู่นี่มาเมาลูกศิษย์อยู่นี่ก่อน
ย่างไหนย่างไหนทวนทวนเลย
เดี๋ยว สาระกูอยู่เลยเอาสรุป เรามีกลุ่มของเรา ใช่ไหม
แม่น
แล้วจริงๆอ่ะก็คือ
นั่นไงกลุ่ม กลุ่มอีกคนนึง
ไม่เขาอุดมการณ์คือถ่ายทอด บอกเลย จากใจเลย
หยังอีกข้อยยังเว้าบ่เป็น
เอาเขาซิไปกินเราตีปากไผก็ได้เห็นว่ากล้ามยังไงเนี่ย
บ่มีกล้ามบ่มี
อืม
แต่พอมาอย่างเงี้ยเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มนี้ปกติขันไปทั้งพูดเนี่ยที่หลายคนนี่นี่มาผู้เดียวซื้อนี่
แต่ไขมัน แม่น
มากับแง
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ว่างหันหนึ่งสามสี่คน
อืม
อยู่ตำบลน้ำคำนี่
มาว่า
นำคำอยู่ใส่
โอ้ยก็อยู่ใกล้ๆนั่นล่ะ
อัน
อยู่ใกล้ๆ
รอรอน้ำพองบ่
ตลาด
อืม
บ่
โอ้ยน้ำพ่องกับขอนแก่นพุ่นเนาะ
อ่า
อัน
อันนี้ อันนี้จริง ๆ นะครับ
อำเภออำเภอหยังเกาะ
อำเภอเมือง
อำเภอ
เออ
ศรีสะเกษนี่บ่
อำเภอนี่ล่ะแม่น
อำเภอเมือง
สรุปเอ่อเธอเป็นลาวเป็นช่วยเป็นเกลือเป็นยังเป็นยัง
อ๋อ เป็นลาว
คนเขมรก็เอิ้นช่วยน่ะล่ะ
เป็นได้เบิดแล้วแต่เขาสิให้เป็นเป็นทั่วทีปทั่วเด
ว้าวปัจจุบันนี่แม่
จริง
ไทยเนาะสัญชาติเนาะ
เป็นคนทุกที่
เออ
ทุกคนดูซีรีส์หล่อนพอดีจอดเป็นน้ำหมอลำ
เก็บมาให้เรียบร้อย
เอาอีกสคริปต์ไหมเอาอีกสคริปต์ที่แบบ อันนี้คือเข้าใจปะ
สิครบแล้วนี่
ปิดก่อนเลยว่าอีกแค่ว่าทำไมน้องนุ่งอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะเพราะเราจะเห็นเนาะ
น้องท่านได้พร้อมบอกอยู่นะ
บังคับมัน
มันกลับไปอยู่
ว่าอันเห็นยังสี่ว่าซื้อซะสรุปเลย สาวิก็คืออัน
สวัสดีค่ะพี่บอย
อะไรนะ อัน อันเนนเอียงนะ
อีหยัง
ก็ห้องลูกห้องรู้เมื่อ
เพิ่นเอียงวะเนนอุ้มแมวเนี่ยเอียงวะ
จะไปอุ้มแม่อุ้มหมา
ไปไปหมู่เอิ้นแล้ว
เออว่าเป็นปอบ
อยู่บ่ไหนอยู่ดิ
สรุปเบิ้งคือเป็นปอบ
เป็นปอบหมองใด
แต่ไม่ใช่
เป็นปอบหมองใดมองแล้วปากแดงนี่วะ
ในวงการหมอลำเนี่ย
นี่จะเกตเขาก็มีแต่ฝ่าแต่แทนนั่นล่ะ
เอา นั่นละอ่ะ เอาสรุปจบ แต่พวกเนี้ยเอาก็จบเม
เอา
EP สองไหม
บ่เอาดีพี่เดียวนี่ละ
พี่เดียวก็ว่าพูดเขาสิพาเมื่อแล้วบ่เมื่อบ่
สิมาสิพาเมื่อแล้ว
สร้างฮีแม่มันเหรอไอ้ไป
นั่น
เขาบ่
ส่งมันเลย
มามามา
ไปส่งเจ้าบ่เขาบ่ไปได้ข่อยดอกแต่สิเจ้าไป
เดี๋ยวหมอ
มาสิเมื่อแล้ว
ส่งข่อยข่อยย่างเมื่อดีกว่า
เพิ่นเอิ้นแล้ว
อันนี้อันนี้คือเขาลึกดิ
อืม
ลึกดิเลยโอ้เจ้าสัมภาษณ์เพิ่นซะคอยบ่น่าเชื่อถือ
บ่ค่อยเว้าบ่เป็น ข่อยพลังเงียบอย่างเดียวข่อยเว้าบ่เป็น
อยู่เบื้องหลัง เอาอันนี้คือ มีรวมการแน่นอน
อ่า
แล้วก็พ่อเขาเราจะเจอดิ
นายผู้สัม
คุณนายเดี๋ยวมันเสร็จแล้วอะ
นายผู้
สุด
กูไม่น่ามาเพาะ
สัมผัส
ไม่สรุปเขา
อะไรแบบนี้เลย
ยังว่า
แล้วอะ
เขาจะสรุปว่าเกย์วัฒนธรรม
เออก็เขาวัดฟังทำบุญ
กระเท ยแล้วมาแล้วเป็นกระเทย
ไม่เขาสรุปว่าเป็นเกย์วัฒนธรรมแต่จริงๆอ่ะมันมีทั้งกระเทยและเกย์
เออเออเออ
เข้าใจปะ
เออป้าป้าเข้าไปพุ่นดีกว่า เข้าไปจี้เขาญี่ปุ่นดีกว่าป้า
ที่อย่างที่นอนอยู่บนนอนสามมือ
เออมามามา
เที่ยวเกณฑ์เนี่ยทำ
บายบาย
หญิง